แรงมะขอที่ย่จริงจังอยู่โทษๆทนหลับตาไปชวนเล่นเีีบาวางมือเดยไม่ม่นเดว B C D นะแค่้นะ B C D ค่ะวยมเ B C ไออย่างนี้นะไม่ต้องว่อย่างงี้ดิมออกถ้าอย่างนี้เปออกที่โก้เขาเล่นอย่างนีทั้งบ้านทั้งัง A B C D นะ C ไงดี ถ้าพูดผิดโดนรอบวง V C ว้ายพูดเลยเอ๊ะไม่นาได้นีจังหวะดิเอ๊ะว้ายเดี๋ยวรู <S <S ้าไม่หลยอไงเขามาเรียงมาช่วยน้ำไหมช่วยน้ำไหมออกกำลังกายไม่หันเรบนี้ซีป่ะ ล้างมือก่อนนะคะถูกโยกซี่ขี้พังนะสามสามเดีเอาออกมาขึ้นเสาบ้านแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยอ่ะเลิกเล่นไม่เร็วเร็วนเหรออาี่ฟุกเร็ว เอามาเออพี่แม่เดี๋ยวอ้าคนดิพี่แม่ขอร้องหนูเจ็บนะือหนูมือหนูไอ้นี่ของมันเลือกเลยหละทายไปยแอนอี้อ่ะฉันกลัวทำไมเอาคน นีเจ๋งมกเจว้าไบสองคนไหมวามาเอบนะครับถ้าไม่ทําโดนรอบงเร็วไม่เร็วมาไม่ว่างซิ ดิดัดการเลยฝากด้วยแรงๆเลยพอจบพอจบตานนี้เลิกเล่นนะทอด้วยตัวเองทำดีๆได้ไหมก็สี่ครั้งเลยเลย